สวัสดีครับ พบกับครูพิษณุนะครับ ในรายวิชาสังคมศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่3นะครับ ในเรื่องสุดท้ายของ กฎหมายน่ารู้จะเป็นเรื่องของความแตกต่างระหว่างความผิดทางอาญา และความผิดทางแพ่งนะครับ ทีนี้นักเรียนต้องรู้ว่าความแตกต่างระหว่าง2กฎหมายเนี้ย2ประเภทเนี้ยมันมีอะไร นะ จุดประสงค์ในการเรียนรู้ใน วิชานี้ก็คือในเรื่องนี้ก็คือนักเรียนสามารถบอกความแตกต่างระหว่างความผิด ทางอาญากับความผิดทางแพ่งได้นะครับว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับ แล้วนักเรียนจะต้องจำแนกความผิดทางอาญากับแพ่งได้ถูกต้อง และสุดท้ายก็คือนักเรียนเห็นคุณค่าและประโยชน์ของการศึกษาในเรื่องความผิดทางอาญาและความผิดทางแพ่งได้ นะครับคำถามก่อนเรียนทุกครั้งจะต้องมีคำถาม นักเรียนคิดว่า อะไรคือความแตกต่างระหว่างกฎหมายแพ่งและกฎหมายอาญา นักเรียนคิดว่า อะไรคือความแตกต่างระหว่าง กฎหมายแพ่ง และกฎหมายอาญา นักเรียนคิดว่าอะไรครับ ความแตกต่างระหว่างกฎหมายอาญากับกฎหมายแพ่ง นักเรียนสังเกตดูว่า กฎหมายแพ่งที่เราเรียนไปใน ชั่วโมงที่2ชั่วโมงแรกนะ คือการกระทำผิดโดยเกี่ยวกับ อะไรครับ ทรัพย์สิน แต่บทลงโทษของกฎหมายแพ่งคือ การชดใช้ นะการชดใช้ด้วยเงินการชดใช้ด้วยทรัพย์สิน นะ แต่ สำหรับกฎหมายทางอาญานั้นคือบทลงโทษที่มีถึง5สถานเลย ก็คืออะไร ทั้งประหารชีวิตจำคุกกักขังปรับริบทรัพย์นะครับ ความแตกต่างระหว่างบทลงโทษก็แตกต่างกันแล้วนะครับ นั่นคือความแตกต่าง และกฎหมายอาญามีการกระทำผิดเกี่ยวกับทรัพย์ตั้ง11ประเภท นะที่นักเรียนเรียนไปในคาบที่แล้ว นะการลักทรัพย์ วิ่งราวทรัพย์ปล้นทรัพย์นะยักยอกทรัพย์อะไรต่างๆนี่นะครับ แล้วดูความหมายครับเนื่องจากกฎหมายอาญามีความประสงค์ที่จะคุ้มครองความปลอดภัย นะ ของชุมชนแต่ละกฎหมายแพ่งจะมีความ ประสงค์ที่จะคุ้มครองสิทธิของเอกชน หมายความว่าไง อาญามีความคุ้มครองความปลอดภัยก็เวลาถูกปล้นทรัพย์ หรือถูกวิ่งราวทรัพย์ กฎหมายของอาญาเนี่ย ก็เลยต้องคุ้มครองผู้ที่ถูกปล้นทรัพย์วิ่งราวทรัพย์ แต่สำหรับกฎหมายแพ่ง คือคุ้มครองสิทธิ์ของเอกชน ก็คือการชดใช้ยกตัวอย่างเช่นถ้าไม่ยอม ไปเสียค่าอินเทอร์เน็ตเลยเป็นรายเดือนก็ ถูก เอกชนเนี่ยบริษัทเอกชนเนี่ยฟ้องร้องว่าคุณจะต้องชดใช้ค่าเสียหายค่าปรับ เป็นเท่าไหร่อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ จึงมีข้อแตกต่างที่สำคัญดังนี้ 1. ความผิดทางอาญาเป็นการกระทำผิดที่ก่อให้เกิดผลเสียหายหรือเกิดความหวาดหวั่น ความผิดทางอาญาส่วนใหญ่จึงถือว่าเป็นความผิดต่อแผ่นดินหรือประชาชนทั่วไป ความแตกต่างของโทษยังรู้อยู่แล้วความผิดทางแพ่งเป็นเรื่องระหว่างเอกชนต่อเอกชนด้วยกันไม่มีผลเสียหายต่อสังคมแต่อย่างใด เป็นกรณีของคนระหว่างคนระหว่างคน นะ บริษัทระหว่างบริษัท นะ กฎหมายอาญานั้นมีวัตถุประสงค์ที่จะลงโทษผู้กระทำผิด ฉะนั้นหากผู้ใดกระทำผิด ก็จะถูกสอบสวน ถูกฟ้องร้อง หรือถูกลงโทษ นะครับ ส่วนการกระทำความผิดนั้นจะผิดร้ายแรงขนาดไหนก็แค่เพียงแค่การไปชดใช้สินไหมหรือค่าปรับทดแทนความเสียหาย ซึ่งเกี่ยวกับทรัพย์สินของบุคคลนั้นๆ ดังนั้นนะครับ เมื่อผู้กระทำความผิดหรือผู้ละเมิด ผู้เสียหาย ย่อมฟ้องร้องค่าเสียหาย ได้ ในกฎหมายแพ่ง นะ จากกองมรดกของผู้กระทำผิดหรือผู้ละเมิดได้เว้นแต่จะเป็นหนี้เฉพาะตัว เช่น มีตัวอย่างเช่นนายแดง แดงจ้างดำวาดรูป ต่อมาดำตายลงถือว่า หนี้ระงับลง หมายความว่าไง ในเอกชนนั้น มีข้อบังคับเขียนไว้แล้วแต่ข้อบังคับนะ ถ้าบุคคลคนนั้นตายหรืออะไรเสียชีวิตไปนี่อาจจะเป็นศูนย์นะครับ กฎหมายอาญาต้องตีความโดยเคร่งครัดถ้าไม่มีกฎหมาย ย่อมไม่มีความผิดหรือไม่มีโทษ กฎหมายแพ่ง คือ หลักเรื่องตีความโดยเคร่งครัดไม่มีกฎหมายแพ่งต้องตีความตามตัวอักษรหรือตามเจตนารมณ์ ข้อบัญญัติแห่งกฎหมายนั้นๆดังนั้นการที่จะเป็นความผิดทางแพ่งนั้น ศาลอาจตีความขยายได้ อย่างที่ว่าก็คือ ความรับผิดทางอาญานั้นโทษที่จะลงแก่ผู้กระทำความผิดจึงมีโทษทั้ง5ประการนี้คือ ประหารชีวิตจำคุกกักขังปรับริบทรัพย์ ส่วนทางแพ่งนั้นไม่มีโทษใดๆแต่เป็นเพียงการถูกบังคับให้คุณนั้นใช้หนี้หรือชำระหนี้หรือชดใช้ค่าสินไหมเป็นการตอบแทน ความผิดทางอาญาส่วนใหญ่ไม่อาจยอมความกันได้เว้นแต่ความผิดต่อส่วนตัว หรือ ที่กฎหมายอาญาบัญญัติไว้ ถ้าเป็นเกี่ยวกับส่วนตัวสามารถคุยกันยอมความกันได้ถ้าเป็นส่วนรวมยอมไม่ได้นะครับกฎหมายไม่ให้ยอมนะครับ เพราะตำรวจยังไงก็ต้องดำเนินคดีนะครับความผิดอันยอมความได้เช่นความผิดในด้านหมิ่นประมาท ความผิดในด้านยักยอกเป็นต้นนะครับหมิ่นประมาทคือ การไปทำให้ผู้นั้นเสียทรัพย์หรือเสียชื่อเสียง นะครับ สามารถยอมความได้นอกนั้นยอมไม่ได้ เหตุผลก็คือความผิดทางอาญาถือว่าเป็นความเสียหายแก่มหาชนขออภัยครับมหาชน ทำลายความสงบสุขของบ้านเมืองผู้เสียหายจึงไม่อาจยกเว้นความผิดได้ ความผิดแพ่งผู้เสียหายอาจยกเว้นความผิด ให้ เว้นความรับผิดชอบให้ได้โดยไม่ดำเนินคดีฟ้องขึ้นศาลได้ความผิดในอาญาครับบุคคลที่ร่วมกระทำความผิดอาจมีส่วนรับผิดมากน้อยแตกต่างแล้วแต่ลักษณะของการเข้าร่วม เช่นถ้าเป็นผู้ลงมือกระทำความผิด ก็ถือเป็นตัวการ ถ้าเพียงแต่ยุยงหรือช่วยเหลือก็อาจผิดในฐานะผู้สนับสนุน ผู้สมรู้ร่วมคิดนั่นแหละ ส่วนทางแพ่ง ผู้ที่ร่วมกันก่อหนี้ร่วมกันทำผิดสัญญาหรือร่วมกันละเมิดตลอดอายุ ตลอดทั้งยุยงหรือช่วยเหลือ ก็ต้องชดใช้หนี้ตามนั้น ความผิดทางอาญาการลงโทษผู้กระทำผิดก็เพื่อที่จะบำบัดความเสียหายที่เกิดขึ้น เพื่อให้ผู้กระทำผิดเกิดความหลาบจำ และกลับตัวกลับใจเป็นคนดีอีกทั้งเพื่อป้องกันผู้อื่นไม่ให้เอาเป็นเยี่ยงอย่าง ถ้าเป็นสมัยก่อน เอามันไปประหารชีวิตเจ็ดชั่วโคตรเพื่อไม่เป็นเยี่ยงอย่างกว่าคนรุ่นต่อไปอะไรประมาณนี้ นะ แต่สำหรับ ส่วนความผิดทางแพ่งกฎหมายที่มีวัตถุประสงค์ที่จะบำบัดความเสียหาย ให้เฉพาะเอกชนเช่น ก็เขาเสียหายอ่ะสมมติไม่จ่ายค่าอินเทอร์เน็ต ก็เขาไม่มีเงินที่ไปจ่ายเงินเดือนพนักงานต่อคุณก็ต้องไปจ่าย เช่น ไม่จ่ายค่าเทอมไม่มีสิทธิสอบ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ แต่ก็ซึ่งจะอาจให้เกิดความเสียหายแก่ชีวิตร่างกายจิตใจเสรีภาพชื่อเสียงและทรัพย์สินเช่นกัน นะ ความเสียหายที่เกิดขึ้นอย่างใดกฎหมายก็ต้องการที่จะให้เขานั้นชดใช้ในความผิดและเสียหายนั้น ถ้าทำให้คืนสภาพเดิมไม่ได้ก็พยายามที่จะทำให้ใกล้เคียงมากที่สุด นะ ในเรื่องนี้จะมีใบงาน1ใบงานนะครับ ให้นักเรียนแต่ละกลุ่ม ระดมความคิด และตอบ คำถามนั้นตอบลงไปในช่องว่างที่กำหนดให้ แล้วเราก็จะมาเจอกันในซูมอีกครั้งหนึ่งในถ่ายทอดสดนะครับ ถ้าวันนี้ การยกตัวอย่าง หรือการเปรียบเทียบความแตกต่างระหว่างกฎหมายแพ่งและกฎหมายอาญามีเพียงเท่านี้ นะแล้วพบกันในไลฟ์สดซูมขอบคุณครับ